Free Fire อัปเดตแล้วนะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมนะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกๆคนเนี่ยไปอ่านหรือว่าไปสรุป patch note ให้คนดูเข้าใจกันสั้นๆแล้วกันเนาะในส่วนนี้ก็จะเป็น patch note หรือว่าข้อความที่ จี เอ็ม ได้มีการอัปเดตไว้ โดยที่หัวข้อที่มันน่าสนใจเนี่ยพี่ก็จะตัดมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยพี่ก็รีวิวไปแล้วในตอนที่หนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะในกิจกรรม Open Beta ที่ สี่สิบเจ็ด แสงเหนือมาแล้ว ก็จะมีการอัปเดตระบบใหม่เข้ามาเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นธารน้ำแข็งกิจกรรมแสงเหนือ และก็ของแจกก็มีนะคนดูแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งในส่วนนี้พี่จะขออนุญาตอ่านเฉพาะอัปเดตที่มันน่าสนใจแล้วกันนะ อันไหนที่มันไม่น่าสนใจพี่อาจจะไม่ได้อ่านให้คนดู เริ่มต้นกันที่อันแรกแล้วกัน อันแรกที่มันน่าสนใจเลยก็คือไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะแท่นน้ำแข็งแล้วกันนะแท่นน้ำแข็งเนี่ยจะมีอยู่สามอันนะก็คือกล่องของขวัญน้ำแข็ง จุดเรียกรถจี๊ปน้ำแข็งแล้วก็เรดาร์น้ำแข็งนะซึ่งไอ้สามตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่พี่เคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะ สรุปให้ฟังสั้นๆ ก็คือไอ้กล่องของขวัญเนี่ยเวลาเราเปิดแล้วมันก็จะมีของมอบมาให้เรา แล้วก็เราสามารถยืนค้างไว้ได้สูงสุดประมาณ สามสิบสาม วิ แล้วก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดในกล่อง จุดเรียกรถจี๊ปเนี่ยสามารถขับรถจี๊ปน้ำแข็งได้ แล้วก็จะมีตัวมองเห็นศัตรูก็คือหอคอยน้ำแข็งที่เอาไว้ส่องจุดเกิดของศัตรูหรือว่าบอกตำแหน่งศัตรูว่าอยู่ที่ใดของแผนที่นั่นเอง แล้วก็การปรับปรุงอื่นๆนะ จุดที่มันน่าสนใจเนี่ยไม่ค่อยมีไอการปรับปรุงอื่นๆ อันนี้ก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการโดดร่ม หรือการปรับปรุงตู้กด หรือการปรับปรุงเห็ดไซเบอร์ เออ แล้วก็มีแผนที่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจ อันนี้ปรับปรุง AirDrop นะ อ๋อ อันนี้ AirDrop อันนี้มีใครใครชอบเก็บ AirDrop ไหม ใน patch หน้าเวลาเราเก็บ AirDrop เนี่ยปืนพลาสมาจะไม่มีแล้วนะ จะมาเป็นพวกปืนยิงระเบิดแทนในในกล่อง AirDrop เนาะ แล้วก็พวกการ์ดของตัวละคร การ์ด skill ของตัวละครก็จะมีการปรับราคา อืม ปรับราคากระสุนด้วย ปรับราคาลูกกระสุนนะครับ จากร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเออ แล้วก็อาวุธในตู้กดนะ อ๋อ จะมี แม็กซิกับ เอ ยู จี แล้วก็ปืน ห้าเก้าศูนย์ นะ ราคา สองร้อย เหรียญแล้วก็ สามร้อย เหรียญห้าเก้าศูนย์นี่ก็คือปืนใหม่ใช่ไหมอืม แล้วก็โหมด สี่ วี สี่ ครับ นี่ ใครชอบเล่นโหมด สี่ วี สี่ ก็มาดูตรงนี้ได้นะ เพราะว่ามันมีอัปเดตที่น่าสนใจก็คือธารน้ำแข็ง ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยได้แล้วแหละสำหรับธารน้ำแข็งมันก็เป็นลานสไลด์หรือว่าลานธารเลื่อนแบบเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรเงี้ยให้เราขึ้นไปยิงได้แล้วก็ขึ้นไปขี่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอะไรอะ อุปกรณ์บางอย่างบนแผนที่ได้รับผลกระทบจากแสงเหนือมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยอ๋อ แล้วก็ตามสีแสงเหนือผู้เล่นจะสามารถรับ buff ได้อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะโอเค เฉยๆนะ อ่า อันนี้ปกตินะครับ ดา อันนี้ก็ไม่มีอะไร แสงเหนือ damage เจาะเกราะเพิ่มขึ้น อ่ะ ปกติ อันนี้เป็นพวก buff พิเศษนะ ที่เวลาเราเหยียบ เหยียบเหรียญแล้วมันจะได้ buff เพิ่มนะ อันนี้ปกติ อ่าฮะ แล้วก็การปรับปรุงอื่นๆ จำกัดการซื้อเห็ดเมื่อ อี พี ของคุณเต็มแล้ว จะไม่สามารถซื้อเห็ดหรือขอเพื่อนร่วมทีมได้ต่อไป ปรับปรุงการแสดงเงินเมื่อจบรอบ อ่ะฮะ แล้วก็ปรับราคาปืน แล้วก็อันนี้โหมดมนุษย์หิมะ เออ โหมดมนุษย์หิมะก็อยากเล่นนะ โอ้โห แต่วันที่ยี่สิบเลยเหรอ ใครอยากเล่นโหมดมนุษย์หิมะก็รอนะคนดู เพราะว่าวันที่ยี่สิบนู่นน่ะเขาถึงจะเข้ามานะครับ อ่า อันนี้ก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคือโหมดอะไรเนาะ สำหรับผู้เล่นเก่าๆนะ ส่วนผู้เล่นใหม่ๆถ้ายังไม่รู้ มันจะเป็นโหมดที่เอาไว้เล่นเพื่อคลายเครียดละกัน <laughs> ไม่รู้เครียดคลายเครียดหรือเครียดขึ้นกว่าเดิม ก็เอาเป็นว่ามันมันมันยังน่าสนใจอยู่นะครับ ก็คือโหมดเก่าแหละ แล้วก็เอากลับมาให้เล่นใหม่ อืม แล้วก็การอัปเดตตัวละครตัวนี้ โคด้านะ โคด้าน่าจะเข้ามาวันที่สิบสาม อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้พวกตัวละครที่รีวิวไปแล้วในตอนที่หนึ่งนะ อันนี้โคด้านะครับ สรุปสั้นๆก็คือเปิดใช้งานออร่าสิบวิ จะมองเห็นศัตรูที่อยู่หลังกำบัง อืม แต่ถ้าศัตรูนั่งหรือย่อก็จะมองไม่เห็น อ่า อันนี้ปกตินะครับ ตัวละครนี้เรารีวิวไปแล้วในตอนที่หนึ่งนะ อันนี้การปรับปรุงอื่นๆ อ่ะ อันนี้น่าสนใจจัง โหมดหมาป่าเดียวดายในช่วงเตรียมตัวจะไม่สามารถใช้ skill ได้อีกต่อไป อืม skill ของโฮเมอร์ ตัวละครโฮเมอร์ ถ้าเกิดใช้ skill จะลดโอกาสการล็อกเป้าศัตรูที่ล้มลง อ๋อ ก็ดีนะ แล้วก็ skill ร่างจำลองของหงอคง อืม เวลากดใช้ skill หงอคง อ่า สามารถโต้ตอบวัตถุและ item ระหว่างเวลาของ skill ได้ การโต้ตอบจะไม่ส่งผลก็คือใช้ตู้กด อ่าฮะ เปิดกล่องหรือว่าปรากฏประตูวาร์ปหรือกินเห็ดหรือช่วยเพื่อน ยังสามารถใช้งาน skill ได้ แต่มันจะยกเลิกก็ต่อเมื่อเราขับรถหรือโหนสลิงหรือใช้แท่นกระโดดเป็นต้น อู้ ก็ดีนะ เวลาแบบแปลงเป็นลิงแล้วเก็บของอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ ใช้ประตูวาร์ปอะไรเงี้ยก็ก็ดีก็ดีนะ อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้ ทีมเทศกาลฤดูหนาว อ๋อ อันนี้แค่เปลี่ยนพื้นที่ใน map เฉยๆ อ่า เปลี่ยนแค่เกาะสวรรค์ ส่วน map อื่นไม่เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแค่เกาะสวรรค์นะครับ หอนาฬิกากับอ่าเมืองพีคเรามั้งที่เปลี่ยนนะ เออ แล้วก็มีการวางธารน้ำแข็งในทุกๆที่บนเกาะสวรรค์ อ่า แล้วก็แสงเหนือจะปรากฏขึ้น เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง อ่ะ โอเค ปกติ อันนี้การอัปเดตอาวุธ อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจ เพราะรีวิวไปแล้วในตอนแรก อืม มี เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ มีของแต่งพิเศษ มีเป้า sniper มีการปรับปรุงสมดุลอาวุธ แล้วก็มีท่าจบแบบใช้หมัดต่อยอะไรเงี้ย อืม พวกอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ยก็รีวิวไปแล้วนะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างเนาะ บวกความเร็ว reload บวก magazine พานท้ายก็บวกแม่นยำบวกความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็บวกแม่นยำนะครับแล้วก็แบบพวก เอ่อ magazine ขั้นสูงเหรอคือบวกความเร็ว reload อ๋อแม็กทองไงเออแม็กทองด้ามจับทองแล้วก็พานท้ายทองอ่ะเออ จะบวก magazine นะแล้วก็ความเร็ว reload สำหรับแม็กทองแล้วก็ ด้ามจับทองก็จะบวกแม่นยำแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขนาดยิงนะส่วนพานท้ายทองก็บวกแม่นยำแล้วก็อัตราการยิงด้วยนะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับปืนลูกซองหรือปืนกลมือได้เออก็ดีนะอ๋อแล้วก็การปรับปรุง scope เอ้ยนี่ไง การปรับปรุง scope นะครับการขยาย scope คูณสองคูณสี่จะถูกแสดงบนด้านล่างของ เอช ยู ดี ปุ่ม scope อ๋อก็ดีนะ เวลามันมันจะบอกเราว่าแบบเราใช้ scope สองหรือ scope สี่อยู่อันนี้พี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับ อืมแล้วก็ของแต่งปืนเพิ่มเติมอันนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ นะจะเพิ่มช่องใส่พานท้ายเข้ามา ปืนสกาก็จะเพิ่มช่องใส่พานท้ายหรือว่าท้ายท้ายปืนนั่นแหละเนาะแล้วก็ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ก็จะเพิ่มช่องใส่ปลายปืนส่วนปืนพลาสมาก็จะลบช่องด้ามจับอืม จี สามสิบหก ก็จะเพิ่มที่ใส่ด้ามจับนะ sniper เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็จะลบช่องด้ามจับออก อ่าฮะ แล้วก็พวกปืนต่างๆปืน Desert ปืนลูกซองปืนกลมือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะเฮ้ย อันนี้น่าสนใจจังทุกคนปืนกลมือเห็นไหม scope สี่จะไม่สามารถติดตั้งกับปืนกลมือได้อีกต่อไปเอ้ยสรุปคือปืน เอส เอ็ม จี เหรอไม่สามารถใส่ scope สี่ได้นะทุกคน เอ็ม พี ห้า ยู เอ็ม พี พี เก้าสิบ เออ แม็ก สิบ อะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถใส่ scope สี่ได้นะอุ้ยก็ดีนะทุกคนแล้วก็เพิ่มการปรับแต่งอาวุธของ พี เก้าสิบ มานะ อ่าเพิ่มอัตราการยิงแล้วก็ความจุกระสุนอันนี้ อ๋ออันนี้มันปกติเนี่ยอันนี้เราเรารีวิวไปแล้วพวกปืนที่มันมีการปรับปรุงใช่ไหม อ๋อ พี เก้าสิบ อันนี้รีวิวไปแล้วเออ แล้วก็ replay ปกติแล้วก็วิอันนี้การโหนสลิงเออเอออันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอยากอยากลองอยากลอง เวลาเราโหนสลิงไปอะไรเงี้ยเราสามารถเคลื่อนไหวบนสลิงได้ด้วยแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางสลิงได้แล้วก็หมุนหน้าจอแล้วยิงด้วย <laughs> อยากลองเล่นอันเนี้ยเออ แล้วก็ท่าจบใหม่อันนี้ก็ ใช้หมัดหรือกระทะสามารถใช้ท่าจบได้แล้วเช่นกันเออหลังจากได้รับค่าถ้าหลังจากใช้ท่าจบไปแล้วจะได้ค่าโล่ชั่วคราวยี่สิบหน่วยและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ cooldown ยี่สิบวิเออ ถ้าใช้อาวุธระยะประชิดมีท่าจบจะสามารถเปลี่ยนแอนิเมชันสำหรับอาวุธระยะประชิดอื่นๆได้ทั้งหมดเออก็ดีนะ แล้วก็การปรับปรุงอื่นๆอันนี้เพิ่มเป้าไม่มีประโยชน์อันนี้อะไรอะ ระบบคะแนนพฤติกรรมหรออ๋ออันนี้ก็เวลาใครทำผิดทำอะไรเงี้ยก็จะโดนหักคะแนนพฤติกรรมก็ปกติแล้วก็สำหรับการปรับปรุงระบบสร้างห้องอันนี้ น่าจะปกตินะเพราะว่า อ่าหลังจากที่มัน คารังคาซังอยู่มานานสำหรับคนที่ชอบเล่นสร้างห้องใช่ไหมเราจะต้องมานั่งปรับนู่นปรับนี่กดนั่นกดนี่ด้วยตัวเองแต่พอในแพทหน้าเนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าการบันทึก ก็คือสามารถเราเราสามารถบันทึก การสร้างห้องได้โดยที่ไม่ต้อง ออกเข้าใหม่หรือว่าแบบใช้ตั้งค่าเดิมของระบบหรือว่าใช้จุดที่เราบันทึกไว้ก็ได้ว่าเอ้ยห้องต่อไปเราจะสร้างแบบนี้นะแล้วก็โหลดตัวที่เราตั้งค่าไว้มามันก็จะปรับให้เราอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งกดแล้ว เออแล้วก็ปรับปรุงฟีเจอร์ผู้ชมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็การปรับปรุงประสบการณ์ทางสังคมหรอคำขอเป็นเพื่อนเอออันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เร็วๆแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืม การโต้ตอบใหม่สำหรับผู้ชม <laughs> อันนี้ก็เป็นระบบผู้ชมอะนะเอาเป็นว่าใครที่แบบชอบไปนั่งดูเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยเออก็ดีนะ จัดวางหน้าต่างแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ดูเพื่อนในโหมดหมาป่าเดียวดายด้วยนะเออดีเลยทีเดียว แล้วก็ อันนี้อะไรอะโหมดจัดอันดับใช่ไหม โบนัสข้ามโหมดใหม่และกระดานแรงปีสองพันยี่สิบห้าอุ้ยอะไรอะ น่าสนใจจัง เออ โอเคหมดแล้ว หมดแล้ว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 อืม เอาละเดี๋ยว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 พี่เข้าเกมก่อนนะทุกคนพี่ว่าน่ามันจะมันน่าจะอัปเดตเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราเข้าเกมกัน โอเค ก็หลังจากที่เข้าเกมมานะมันจะมีรับไอเทมล่วงหน้าที่เราลงทะเบียนไว้แล้วก็ล็อกอินเข้ามาในเกมก็ได้รับของเหมือนกันตั้งแต่วันที่สี่ถึงแปดนะอันนี้ก็เป็นตั๋วฟรีแล้วก็จะมีเป็นโทเทมหรือโทเค็นเอาไว้วางที่เกาะรอได้มาห้าอันแล้วก็จะมีแผ่นเพลงฟิว ตั้งแต่วันที่สี่ถึงแปดธันวาคมอันนี้ก็ล็อกอินเข้ามาในเกมกดรับได้เลยเพียงแค่เราไปใช้ธารน้ำแข็ง ให้ครบ ห้าครั้งอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งเกมอ่ะใช้ครบไปเลยห้าครั้งก็จะได้รับมาอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ไปทดลองเล่นบ้างดีกว่าเนาะไอ้ที่เรียกว่าธารน้ำแข็งอ่ะมาเดี๋ยวลองเล่นดูว่าแบบมันจะแบบสนุกไหมเพราะว่าส่วนตัวก็คือยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เพราะว่ามันอัปเดตมาตอนแรกมันจะอยู่ใน สี่สี่ ใช่ไหม ก็ถ้ามาใน สี่สี่ เนี่ยพี่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยเนี่ยพี่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกนะในโหมด สี่ วี สี่ นะซึ่งพี่คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากโหมดทั่วไปหรือโหมดปกตินะเพราะว่าเอาตามตรงเนี่ยพี่เคยลองเล่นแล้วในเซิร์ฟ test ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ถามว่ามันว้าวไหมมันโกงไหมส่วนตัวพี่ตอบได้เลยว่ามันว้าวและโกงมากๆเผื่อใครที่อยากจะลองเล่นนะในโหมด สี่สี่ เนี่ยคือใครที่ไปถึงไอ้นั่นก่อนนะแบบจุดซุ่มก่อนอ่ะคนนั้นแบบโคตรได้เปรียบเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันสามารถสไลด์ไปบนรางแบบนี้ได้เลยเว้ยดูนะ เนี่ยสไลด์ไปเลยฟึบเห็นไหม แล้วมันก็จะพาเราแบบสไลด์ไปเลยอ่ะถึงจุดหมายได้แบบโคตรเร็วแล้วก็สามารถยิงศัตรูแบบนี้ได้เลยนะดูดิเห็นไหม โอ้โหพระเจ้าอะมันโกงจริงๆนะเว้ยคนดูเอาง่ายๆคือถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะแบบมีสไนมาตึงๆอะไรเงี้ยมากันเป็นตี้นะแบบเฮ้ยเพื่อนไปก่อนเลยเดี๋ยวคุ้มกันให้อะไรเงี้ยแล้วก็ยังสามารถสับเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะไปแล้วก็กลับแล้วก็สามารถยิงบนรางได้ด้วยแบบนี้เห็นไหม นี่เดี๋ยวยิงให้ดูปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมโคตรเจ๋งนะ อ่ะมีไม่ได้ไม่ได้มีจุดเดียวนะมีหลายจุดด้วย แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยในโหมด สี่ สี่ ก็จะมีแค่สองฝั่งนะ เออฝั่งเรามีสองฝั่งศัตรูมีสองก็ประมาณนี้เห็นไหม อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจอันนี้พี่ก็อยากจะไปลองเล่นเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะสลิงสลิงสลิงเออสลิงสามารถยิงได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูสลิงกันนี่เดี๋ยวพี่จะไปลองระบบดู replay ก่อนเออเพราะว่าไอ้ระบบดู replay เนี่ยมันสามารถดูแล้วก็สังเกตแล้วก็จับจุดผิดพลาดของเราได้นะไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยเราตุยได้ไงเราแตกได้ไงอะไรเงี้ยเราสามารถกดดีอ่า replay การตายได้นะก็คือ ก็จะได้แบบไม่ต้องเสียเสียวงเสียเวอะไรเงี้ยเออ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะลองลองลองขออนุญาตลองเฮ้ยศัตรูมาพอดียิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงเราหน่อยเพื่อนยิงเราหน่อยยิงเราหน่อย นี่เดี๋ยวให้มันยิงก่อนนะ ปั๊บอ่ะนี่เห็นไหมมีปุ่ม replay อยู่คนดูกดดู replay มันก็จะแฟบมาแบบนี้นี่มันก็จะบอกว่าโอ้ยคุณถูกยิงนะหรือว่าการดู replay นี่เรียบร้อยเห็นไหมเออก็ประมาณนี้แหละนะเราสามารถดู replay ย้อนหลังได้ มา อันนี้แหละมันน่าสนใจเดี๋ยวพี่ลองเล่นดู นี่สลิงสลิงสลิงเขาบอกว่ามันสามารถสลับทิศทางได้แล้วก็สามารถยิงบนสลิงได้ด้วยนะคนดูนี่ มานี่นี่มาลองดิเป็นยังไง ไป เชดโคตรเท่ครับน้องๆดูดิ เออเห็นไหมสลับทิศทางได้ด้วยเห็นไหม นี่ แล้วก็สามารถยิงบนสลิงได้ด้วยนะเออก็ดีนะเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าแบบจะโดนดักสลิงอะไรเงี้ยเราก็มีปืนแล้วก็ยิงสู้ยิงตอบโต้ไปเลยนะเอาเป็นว่า ประมาณนี้นะคุณผู้ชมอัปเดตที่มันน่าสนใจจริงๆก็ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับส่วนอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะตามเข้ามาในเกมเรื่อยๆนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง Open Beta สี่สิบเจ็ด นะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Open Beta สี่สิบเจ็ด อย่าลืมเข้าเกม Free Fire แล้วก็ไปลองเล่นกันดูโอ้ยรถชนรถชนรถชนอ้าวอ้าวชนหนอชนหนอชนหนอมาดิมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนปืนนายโกงเหรอปืนโกงปืนโกงปืนโกงแล้วไงเจอปืนพกไปดินะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดติดตามให้พี่ด้วย